ตลอดระยะเวลา สิบ เดือนที่ผ่านมาราคาทองคำอาจจะมีช่วงเวลาที่ราคาแพงมาก แล้วก็ย่อลงมาบ้างนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมาธนาคารกลางของจีนยังคงเข้าซื้อและสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์กันว่านี่เป็นหนึ่งในความพยายามในการที่จะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐของทางการจีนครับ ข้อมูลที่เผยแพร่ล่าสุดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาพบว่าธนาคารกลางของจีนหรือว่า พี บี โอ ซี ครับยังคงเพิ่มการถือครองทองคำต่อเนื่องปริมาณทองคำสำรองเพิ่มขึ้นอีก หกหมื่น ทรอยออนซ์ เป็น เจ็ดสิบสี่ล้านสองหมื่น ทรอยออนซ์ ครับ เป็นการเพิ่มการถือครองทองคำต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบ แล้ว นับตั้งแต่จีนเริ่มรอบการซื้อทองคำครั้งนี้ตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมา และถ้าหากรวมปริมาณทองคำสำรองที่จีนทยอยสะสมตลอด สิบ เดือน จนถึงปัจจุบัน ก็พบว่าธนาคารกลางของจีนมีปริมาณทองคำสำรองเพิ่มขึ้นรวมแล้ว หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น ทรอยออนซ์ ครับ ถึงแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วการสะสมทองคำของธนาคารกลางต่างๆจะเริ่มชะลอตัวลงเมื่อราคาทองคำขยับสูงขึ้น แต่ว่าจากการประเมินของสภาทองคำโลกเชื่อว่าความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ยังคงเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ความต้องการทองคำจากภาครัฐบาลนั้นยังคงมีอยู่ต่อไปครับ ขณะที่ถ้าเราไปดูราคาทองคำโลกก็เพิ่งจะทำสถิติสูงสุดใหม่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากแกว่งทรงตัวในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับแรงหนุนรอบนี้มาจากการที่นักลงทุนคาดการณ์ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดและการโจมตีเฟดอย่างต่อเนื่องจากทำเนียบขาวโดยประธานาธิบดีทรัมป์จะเป็นแรงหนุนรอบใหม่ให้กับราคาทองคำและล่าสุดถ้าเราอ้างอิงตามการประเมินของ Goldman Sachs ก็ชี้ว่าถ้าความเป็นอิสระของเฟดถูกกระทบอย่างรุนแรงราคาทองคำอาจจะพุ่งไปแตะใกล้ๆ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นไปได้ครับ ในขณะที่ธนาคาร Standard Chartered ออกมาคาดการณ์ล่าสุดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในการประชุมนโยบายการเงินในสัปดาห์หน้า หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่อ่อนแอลงอย่างมากในเดือนสิงหาคม แต่ว่าธนาคารก็คาดว่าเฟดอาจจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังการประชุมเดือนกันยายนก็เป็นไปได้เมื่อพิจารณาจากเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงครับ